Hello everyone, meet me again, พี่หยก at Acknowledge Center. Today I'm going to talk about the pronunciation or words frequently pronounced wrong. สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับพี่หยกแห่งสถาบัน Acknowledge Center วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องการออกเสียงหรือ pronunciation ซึ่งมักจะเป็นคำที่พูดกันผิด หลายคนเนี่ยจะได้รู้กันอยู่แล้วแหละว่า เอ้ยคำที่พูดผิดเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นคำว่าเกาะถูกไหม หลายคนจะอ่านเป็น Island Iceland อย่างนี้ แต่ในคำที่ออกเสียงถูกจะออกเสียงไม่มีเสียง s นั่นก็หมายถึงว่ามันออกเสียงเป็น island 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 หรือว่าอาจจะเป็นคำว่าดาบใช่ป่ะ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว หลายคนออกปะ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 ตรงตัวเลย ตามที่เห็นเลยก็คือ sword ซึ่งมันไม่ใช่ มันต้องเป็น sword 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 ถูกไหม หรืออาจจะเป็นคำว่าผัก vegetable vegetable ซึ่งถามว่าผิดไหมอ่ะ ก็มีผลอยู่นะ jet ตัวเนี้ยไม่ต้องเน้นเสียงค่ะ เพราะเราจะไปเน้นเสียงพยางค์แรก นั่นคือคำว่า vet คำแรก แต่ถามว่า jet ตัวนี้ไม่ต้องออกเลยไหม ไม่ใช่ ก็ยังจะต้องออกอยู่ แต่คงไว้แค่ตัวหน้าคือ j แค่นั้นก็คือกลายเป็น vegetable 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 โอเคนะคะ หรือคำว่าเหล็กก็ได้ เหล็กอย่างเช่นเราจะชอบออกตรงตัวเลยคือ iron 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 ซึ่งจริงแล้วมันคือ iron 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 โอเค อ่ะ วันนี้เนี่ยไม่พูดและคำพวกนี้ เพราะว่าเราน่าจะอ่านกันมาพอสมควรแล้วแหละ วันนี้พี่จะเอาจากประสบการณ์ที่พี่สอนเอามาบอกเราว่ามันยังมีคำอื่นๆอีกนะ ที่เราต้องระวัง แล้วก็ต้องเช็คทุกครั้งเวลาที่เราเนี่ยจะต้องออกเสียงมัน อันแรก การออกเสียงอันแรกที่พี่อยากจะให้ระวังก็คือเสียง ch หลายคนเนี่ยออกเสียง ch เป็นชอช้าง เพราะว่าจากการแปลใช่ไหมจากภาษาอังกฤษถ่ายไปเป็นภาษาไทยมันคือชอช้าง อันนั้นไม่ผิด แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคำที่มี ch อยู่ในนั้นแล้วจะออกเสียงเป็นชอช้าง เพราะอีก part หนึ่งมันสามารถออกเป็นคอควายได้ด้วยค่ะอ่ะคอควายเสียงคอควายก็จะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นคำแรกอ่ะเห็นที่พี่ถือใบกระดาษให้นะคะ พี่มีสัญลักษณ์ stress เสียงอยู่ตรงนี้ คลิปแรกที่พี่สอนเราไปน่ะ 3 ปีที่แล้วนะคะ ไม่นานเท่าไหร่ พี่สอนเรื่อง stress เสียงบอกว่ามันมีผลมากกับการฟังของ English native speaker ดังนั้นตรงนี้วันนี้ถ้าเราฝึกคำอะไรก็ตาม กรุณาใส่ stress เสียงลงไปด้วย คำนี้นะคะก็คือแปลว่าตัวละครถูกไหม ตัวละครในหนังสือในนิยาย ในภาพยนตร์ต่างๆ หรือแปลว่าตัวตนก็ได้ อันนี้ <coughs> สามพยางค์ stress ตัวหน้า ออกเสียงว่า Character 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 อ่ะ เดี๋ยวพี่มีเสียงให้ฟังนะ จะหาว่าพี่มั่ว พี่ไม่ได้มั่วนะ
Character.
Character. Character.
โอเคไหมคะ character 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 ไม่ character นะ หลายคนมาเลย character ค่ะ อันนี้ผิดแน่นอนค่ะ คำต่อมา อ่ะ พับก่อน ขอพับแป๊บ อันนี้นะคะ ลักษณะนิสัยหรือลักษณะเฉพาะ อ่านว่าอะไร อย่าลืมการ stress เสียงที่ตัวนี้นะ risk ตัวนี้นะคะ โอเค อ่ะ ฟังเราพูดพร้อมกัน พูด3ครั้งพร้อมๆกัน
Characteristic.
Characteristic, characteristic.
โอเค characteristic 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 ไม่ character ไม่เอานะ characteristic โอเค คำต่อมา คำนี้ค่ะ คำนี้ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้เจอ เราอาจจะไม่ค่อยได้พูดกันเท่าไหร่ เวลาที่ใช้จริงๆนะ ถ้ามันไม่เฉพาะเจาะจงจริงๆ คำนี้แปลว่าพระมหากษัตริย์ หรือว่าพระราชินี king or queen นั่นเอง หลายคนมาเลยค่ะ monarch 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 ซึ่งมันก็ผิดแน่นอนนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าพี่เปิดให้ฟังนะ
Monarch. Monarch. Monarch.
นี่เสียงท้ายชัดเจนนะคะ อันนี้คือ monarch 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 พยายามพูดตาม เก็บแม้กระทั่งเสียงท้ายนะ เพราะมันมีผลกับความหมายนะคะ โอเค อันต่อไป อ่ะ เรื่อง ch จบแล้วนะ จำเอาไว้ว่ามันเป็นได้ทั้งชอช้างและคอควาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่จะพูดเช็คมันนิดนึงนะคะ เช็คมันนิดนึง คำต่อไป เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงคือเรื่องของ h ตัว h นั่นเอง หลายคนก็ h ทำไมหรอ h มันออกเสียงเป็นฮอนฮุกนี่ เฮ้อเฮ้อโอเค ไม่ผิด อย่างเช่นคำว่า high ที่แปลว่าสูง ถูกไหม horse ม้า house บ้าน hair ผมอย่างนี้ ทุกอย่างเหอะหมดเลย แต่อย่าลืมว่า h สิ่งที่ต้องระวังคือหลายคำเป็นเสียง silent เสียง silent sound ก็คือเสียงเงียบไม่ออกเสียงนั่นเอง หลายคนก็เลยพูดออกมาปุ๊บอ่ะผิดไปเลยจ้ะ พังไปเลย อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกนะคะ คือคำว่าชั่วโมง ก็ยังมีหลายคนผิดอยู่นะ อันนี้ระวังด้วย อ่ะ คำนี้ เมื่อกี้พี่บอกไปบอกว่า h เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังคือมันเป็นเสียงเงียบ ดังนั้นเวลาที่เราออกเสียงคำนี้ อ่ะ
Herb.
ผิดค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้พี่เปิดเร็วไปหน่อย sorry อาจจะได้ยินอีกคำหนึ่งแล้ว
Hour. Hour. Hour.
Hour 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 ซึ่งแน่นอนว่าพอมันปิดเสียง h ถูกไหม มันก็จะออกเสียงเหมือนกับคำว่าของพวกเราเลย our โอเคนะคะ อย่าลืมนะ คำต่อมาคือคำว่า นิทรรศการ งานจัดแสดงต่างๆ คำนี้นั่นเองนะคะ เห็นสังเกตไหมมีเสียง h ไม่ใช่ exhibition แน่นอน แต่เป็น
Exhibition.
Exhibition. Exhibition.
Exhibition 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 stress ตรง b นะคะ ตรง b ตรงตัว b exhibition โอเค ไม่ x นะ exhibition โอเค อ่ะ อันต่อมา คำนี้เป็นคำหนึ่งพยางค์ค่ะ ซึ่งเราหลายคนออกถูกแล้วแหละ แต่ว่ามันก็จะมีอีกเสียงหนึ่งที่สามารถออกได้เหมือนกัน อ่ะ คำนี้เมื่อกี้พี่เผลอเปิดไปแล้วคำนี้เนี่ย ถ้าเป็น British นะคะ ในการออกเสียงแบบ British แล้วก็อเมริกันจะสามารถออกตัวนี้ได้ แต่ในอเมริกันจะสามารถออกได้2เสียง อันแรกเนี่ยก็จะเป็น herb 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 ที่พวกเรารู้กันอยู่แล้ว แต่มันก็มีอีกเสียงหนึ่งนะที่ออกได้ ก็คือ เห็นไหม มันก็จะออกเสียงเป็น herb หายไปเหลือแค่ออ่างนั่นเองค่ะ
Herb.
No
Herb. Herb. Herb.
โอเค มันก็จะเป็น herb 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 ดังนั้นรู้เอาไว้ด้วย เรื่องนี้มันเกี่ยวยังไงกับเราเหรอ ในเมื่อพอเราไปพูดคำว่า herb ก็ถูก herb ก็ถูก เกี่ยวกับการฟังนั่นเอง ถ้า listening เนี่ยเราได้ฟังแล้วแบบ เฮ้ยคำเนี้ยมันออกเป็น herb แต่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถออกเป็น herb ได้ เรารู้แต่ herb อย่างเดียว แต่ไม่รู้อีก part หนึ่งของมันว่ามันสามารถออกเป็น herb ได้ เราก็จะมึนเลยค่ะ เราก็อาจจะ herb คืออะไร นี่คือศัพท์ใหม่ที่ฉันไม่รู้หรอ เปล่า เราแค่ไม่รู้ว่ามันออกเสียงได้อีกเสียงหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำมันเอาไว้หน่อย นิดนึงนะคะ โอเค เรื่องเสียง h silent จบไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูมาหมั่นเช็คนะคะ อย่าแบบมั่นใจเกินร้อยเลยว่าแบบออกเสียงฮอนฮูกแน่นอน ระวังดีๆ มันไม่ออกเสียง มันเป็นออ่าง หรือว่ามันไม่ออกเสียงเลยก็ได้ เสียงต่อมาคือเสียงคำที่มักลงท้ายด้วยเสียง ng ตัว ng หลายคนโอ้เสียงงองูโอเคได้ หรือ แต่สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวคือเราอาจจะคิดว่ามันออกเสียงเจอเจอเกอะเกอะได้ตลอดเวลา ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันออกเสียงได้อีกเสียงหนึ่ง อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ ที่เสียงเป็นเกอะเป็นเจอได้นะ อันแรกอาจจะเป็น finger ถูกไหมที่แปลว่านิ้วมือ ginger ที่แปลว่าขิง ถูกไหมคะ หรือว่าขอโพยก่อนนะคะ ขอโพยก่อน หรือว่าอาจจะเป็น คำว่า hunger ที่แปลว่าความหิวโหย แต่ระวังคำศัพท์ที่คงรูปเป็น verb เอาไว้ก่อน คือแรกเริ่มเดิมทีเริ่มจาก verb แล้วสามารถใส่ตัว suffix ข้างหลังต่อไปได้ แล้วเปลี่ยนชนิดคำได้ หรือว่า ทำให้เป็นความหมายอื่นได้ ยกตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างคำนี้ ง่ายไหม ง่ายมาก แปลว่านักร้องนั่นเอง คนที่ร้องเพลง เพราะมันมาจากคำว่า sing ที่แปลว่าร้องเพลง ดังนั้นเติม er เข้าไปกลายเป็นคนเลยค่ะ แปลว่านักร้อง หลายคน singer singer the man ไม่ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> อย่า singer singer ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ เพราะว่าตัวที่มันมาจาก verb อย่างนี้ แล้วสามารถเติม suffix หรือ อีก part หนึ่งข้างหลังต่อไปได้ แล้วกลายเป็นคำอื่น มันคืององู อ่ะ ลองฟัง
Singer.
Singer, singer.
Singer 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 โอเคไหม ไม่ singer นะคะ ห้ามนะ อันต่อมา อ่ะ เมื่อกี้เรารู้แล้วนะว่า คำอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย ng แล้วมันสามารถเป็นคำอื่นได้อะคือ part of speech เปลี่ยนอะระวัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะให้ดูอันต่อมาก็คือคำว่า hang ถูกไหมที่แปลว่าแขวน เพราะฉะนั้นเนี่ย hang เนี่ยมันสามารถใส่ suffix ข้างหลังแล้วสามารถเป็นอะไรได้อีก อ่ะ เรามาดูกัน อย่างเช่นคำว่าตัวนี้ถูกไหม ไม่ hanging นะคะ ไม่ hanging มันจะกลายเป็น เปิดให้ฟังก่อน
Hanging.
Hanging, hanging.
Hanging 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 อย่าลืมนะว่าเวลาที่คำศัพท์พวกเนี้ยมันมีสองพยางค์ขึ้นอ่ะ มันต้องมีเสียงหนึ่งที่ stress ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะใส่มาข้างหลังเพิ่มหลายคนมึนออกเท่ากันเลย hanging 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 อ้าวพังไปเลย เพราะฉะนั้นใส่ 2 ตัวนี้กลายเป็น 2 พยางค์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง stress ที่พยางค์แรกนะคะ hanging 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 โอเค อันนี้ ไม้แขวนเสื้อ มันก็จะแน่นอนค่ะว่ามันจะออกเสียงเป็น hanger ใช่ หลาย
Hanger.
คนถูก
Hanger, hanger, hanger.
Hanger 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 โอเคไหม จัดไปนะ จบนะ อันต่อมาคำต่อมา อ่ะ ดูไปเลย 3คำรวด ring ถูกไหม ring ตัวนี้หลายคนจะรู้ว่ามันเป็นคำนามได้ มันแปลว่าแหวนถูกต้อง แต่ถ้ามันเป็น verb ล่ะ ความหมายมีเยอะด้วยนะ ring อาจจะหมายถึงเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น การดังขึ้นของเสียงโทรศัพท์ ring ถูกไหม ring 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 อย่างนี้ หรือในที่นี้อาจจะหมายถึงล้อมรอบก็ได้ค่ะ surround นั่นเอง อ่ะ อันแรกคือ ring ถูกป่ะ อันที่สองตรงนี้เติม ing ringing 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 อันที่สามเติม er ringer คืออะไร ringer คือตัวที่เป็นตัวที่ทำให้เสียงดังขึ้น เก็ตไหมคะ หรือว่าอาจในโทรศัพท์เรา โทรศัพท์มือถือเราเนี่ย เราก็อาจจะเป็น ringer อาจจะหมายถึงการเสียงเรียกเข้า อะไรอย่างนี้ก็ได้ โอเค เพราะนั้นคือ ringer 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 โอเค ฟังหน่อยนิดนึงนะ เราจะได้ชินหูและชินปาก
Ringer, ringer, ringer.
Ringer โอเคนะคะ อ่ะ เมื่อกี้พี่บอกว่าจะได้ชินหูและชินปากนั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าทุกอย่างที่พี่สอน ตอนนี้พี่กำลังพูดถึง pronunciation ที่อยู่ใน part ของ speaking ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะให้เราทำตามไม่ใช่นั่งฟังชิวๆนะคะ แต่พี่อยากจะให้เราเนี่ยพูดให้มันผ่านปากเราออกมาด้วย เพราะว่ายิ่งพูดเยอะ เราก็จะยิ่งชินปากคำศัพท์จะหลุดออกมาง่าย อันนี้คือสิ่งที่พี่เตือนกับทุกคนที่เรียนกับพี่เสมอเลยว่าพูดเยอะๆค่ะ พูดเยอะๆ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอัตโนมัติอะเวลาที่เราพูดมันออกมาจริงๆอ่ะ หมวดต่อไปที่พี่จะให้ดูนั่นคือหมวดของภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันมาจากภาษาต่างประเทศ อันนี้ก็ต้องอาศัยการสังเกตนิดนึง หรือเปิดจาก dictionary ที่เขาไม่บอก word origin ก็คือบอกที่มาของคำศัพท์นั้นว่าคำศัพท์นี้มันมาจากประเทศไหนหรือว่ามาจากภาษาอะไร โอเคไหม แต่ถ้าเราไม่รู้มันเช็คแค่นั้นเลย อย่ามั่นใจเกินร้อยหรือคำอะไรที่สะกดแปลกๆ แบบเฮ้ยไม่คุ้นเลยอะเช็คนิดนึงค่ะ แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆ โอเค คำนี้แปลว่า ประเภท หมวดหมู่ ประเภทหมวดหมู่ stress ตัวแรกนะคะ มีแค่2พยางค์แต่ว่าเป็นคำที่ใช้บ่อยมากๆใน IELTS ไม่ว่าจะ writing ก็ได้ speaking ก็ได้เอาไปใช้ก็ดูดีอยู่ อ่ะคำนี้ genre มาเลยใช่ป่ะ genre อะไรอย่างเงี้ยเจอชัดเจนเลย ก็ผิดกันไป เพราะฉะนั้นอันนี้ดูดีๆนะ ฟังนะ
Genre.
Genre, genre.
Genre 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 ออกเสียงตัวหน้าคล้ายๆโจจานนิดนึงนะคะ หรืออันนี้ก็ได้
Genre.
Genre โอเคนะ โอเคนะ ไม่ genre นะ ไม่เอานะ ได้ยินหลายคนพูดอยู่ อยากพูด รู้ว่าคำนี้สวย แต่ก็พูดผิด ซึ่งก็ทำให้คะแนนก็ถอยลงมาเหมือนกันนะคะ เพราะนั้น genre โอเค แปลว่าประเภทหมวดหมู่ คำต่อมาคำนี้ คุ้นเคยหลายคนกินพุงปิ้นไปเลยค่ะ คำนี้ก็มาจากภาษาฝรั่งเศสเหมือนกัน มาจาก French นะคะ ข้อดีของคำนี้คือเราใช้บ่อยมาก แล้วไม่ค่อยมีใครผิดเลย ไม่มีใครบอก buffet buffet เก็ตป่ะ ทุกคนจะบอก buffet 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 แต่สิ่งที่อยากให้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือ stress เสียง ไป buffet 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 ใช่เนี่ย มันก็โอเค ไทยแท้มาก มันก็จะ monotone ไปเลยนะคะ สองพยางค์เท่ากันเด๊ะๆ เพราะฉะนั้นคำนี้ใส่ลงไปนิดนึงก็คือ
Buffet, buffet, buffet.
Buffet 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 จะ buff หรือจะ buff ก็ได้ แต่ระวังนะ อเมริกันออกอีก stress เสียงหนึ่งฟัง
Buffet, buffet, buffet.
Buffet เพราะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ หนูจะทำยังไงดีล่ะคะ มีออกเสียงต้องหลายเสียงเนี่ยสามเสียง หนูเลือกเอาอันที่หนูถนัดค่ะ เอาอันที่เราถนัดว่าเราจะออก buffet buffet หรือว่า buffet อะไรก็ได้ แต่ต้องรู้ว่ามันออกได้สามเสียง เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเราในการฟัง ถูกปะ ไม่ใช่แบบได้แต่ buffet อ่ะ buffet เป็นแบบอเมริกัน buffet buffet แต่พอไปเจอจริงๆ buffet ไม่รู้เลย อันนี้ก็ระวังดีๆ อันต่อมา มา อันนี้หลายคนก็เคยได้ยินอยู่นะ Home Depot ใช่ ถูก ไม่ได้เล่นมุกอะไร คำนี้ออกเสียงว่า depot หรือ depot แต่เราก็จะพูดว่า depot ค่ะ depot depot
Depot.
Depot, depot.
โอเค ออกได้สอง accent นะคะ British อันหนึ่ง American อันหนึ่ง
Depot.
Depot
Depot.
depot stress ตัวแรกทั้งคู่ จะไม่ออกเสียง t ไม่ depot เก็ตป่ะ depot อย่างนี้ไม่เอา เพราะนั้นเป็น depot หรือว่า depot ได้หมด แปลว่าคลังสินค้าหรือว่าโกดังใหญ่ๆ นะคะ Home Depot ก็คือร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งบ้าน แต่ว่าเป็นอุปกรณ์เป็นคลังที่ใหญ่มากอะไรก็ว่าไป คำนี้ไม่น่าเชื่อ คำนี้เป็นคำที่มาจากหลายที่มากเลย เป็นคำที่มาจาก Arabic French Italian ภาษาอิตาเลียน ภาษาฝรั่งเศสหรือ Arabic มาจากหลายที่ค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้หลายคนบอกง่ายมากได้อยู่แล้วใช่ แต่สำหรับคนที่ยังออกว่า sugar เนี่ย เปลี่ยนนะคะ ผิดนะคะ sugar sugar นี่ไม่ใช่ต้อง sugar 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 โอเค อันต่อมา โอเค ใกล้ใกล้จะจบแล้วแหละ ใกล้แล้ว Wow, I love to go to a karaoke club. ตึงตึง karaoke is from Japan ถูกไหมคำนี้เป็น Japanese word ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบร้องเพลงค่ะ ชอบร้องคาราโอเกะค่ะ ใช่ ทุกคนเข้าใจค่ะ ถ้ามันเป็นคาราโอเกะในภาษาไทย แต่ถ้าเราจะไปพูดภาษาอังกฤษคาราโอเกะตัวนี้ไม่ใช่เลยค่ะ ไป คำนี้ออกเสียงว่า อย่าลืมนะ ออกเสียง stress ตรง o o o นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น
Karaoke.
Karaoke. Karaoke.
Karaoke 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 ลองคาราโอเกะ โอเคนะ เปิดโลกไหม หลายคนไม่รู้เลย ว่ามันแบบมาอย่างนี้ เพราะนั้น karaoke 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 ญี่ปุ่นเหมือนกัน คำนี้ โยคะ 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 ไม่ใช่ อันนี้ต้อง yoga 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 โอเค ข้างหลังก่อนจากสระอาให้เป็นสระอะหรือสระเอ
Yoga.
Yoga.
yoga yoga โอเค ใกล้จบมากแล้ว คำสองคำนี้สี่คำนี้ค่ะ เป็นคำที่คล้ายมาก แล้วพอคล้ายแล้วเราก็โอ้ อะไรก็ได้ออกเสียง stress ตรงไหนก็ได้ บางทีใช้สลับแทนที่กันด้วย อ่ะ อันแรกเลย 11 กับช้าง 11 กับช้าง สามพยางค์เท่ากันหน้าตาคล้ายกันเลยค่ะ แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยนะ ระวังดีๆ การ stress เสียงจะสามารถทำให้คนฟัง เข้าใจเป็นอีกคำหนึ่งไปเลย เพราะเขาจะฟัง stress เสียงเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียว อ่ะ คิดในใจนะว่า 11 กับช้างออกเสียงยังไง แต่เฉลยก็คือ 11 ออกเสียงพยางค์ที่ 2 ช้างออกเสียงพยางค์แรก อ่ะ
11.
11.
11.
อ่ะ 11 11 หรือว่า 11 อ่ะ อะไรก็ได้ แต่ต้อง stress ตัวที่ 2 11 11 โอเคนะคะ 11 ในขณะที่ช้างจะ stress ตัวแรกก็คือ elephant ขึ้นเสียงสูงและหนักและยาวนะคะ elephant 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 ฟังมา
Elephant.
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 โอเคไหมโอเคนะ ต่างนะ ไม่เหมือนนะ อย่าไปรวม อ่ะ เล่นเกมกันนิดนึง ถ้าใครได้เรียนกับพี่เนี่ย จะรู้ว่าพี่ชอบเล่นเกม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดเสียงให้ฟัง แล้วบอกพี่ว่านี่คือช้างหรือ 11 โอเค เริ่มที่
Elephant.
Elephant stress ตัวแรก ช้าง โอเค
11.
11 11 ใช่ไหม stress ตัวที่2 11 นะจ๊ะ
11.
11 ก็ยัง 11 อยู่ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ สองคำสุดท้ายก่อนที่จะจากกัน คำนี้ค่ะ คล้ายกันอีกแล้ว คำหนึ่งแปลว่าพระราชวัง อีกคำหนึ่งแปลว่าขบวนพาเหรด มีคนใช้ผิดเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าสลับนะ ไม่ใช่บอกว่าฉันอยากจะไปดูสถาปัตยกรรมของขบวนพาเหรดอะไรอย่างนี้ หรือฉันอยากจะไปเต้นสักครั้งในชีวิตในพระราชวัง ซึ่งมันแบบว่ามันสลับกันไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยคำว่าพระราชวัง stress ตัวพยางค์แรก แล้วคำว่าขบวนพาเหรดจะ stress พยางค์ที่2อย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะ ฟังแล้วพูดตามคำนี้ก่อน
Palace.
Palace. Palace.
Palace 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 ถูกไหมพระราชวัง อีกคำหนึ่งถูกไหมขบวนพาเหรดออกเสียงยังไงหลายคนออกไม่ได้ ออกไม่ได้เลย รู้ว่า stress ตัวที่2แต่ก็ยังออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังค่ะ ฟังเยอะๆ แล้วพูดตามเขา เราจะพูดได้ง่ายขึ้น
Parade. Parade.
Parade. Parade.
Parade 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 โอเคไหมโอเค เกมไหมเกมอีกทีนึงนะ มา อ่ะ เอาเป็นคำนี้ก่อน
Palace.
พระราชวัง palace พยางค์แรก คำต่อมา
Parade.
Parade ขบวนพาเหรด โอเค อ่ะ วันนี้ก็จบคลิปของวันนี้นะคะ ในเรื่องของคำที่มักพูดผิดบ่อยๆ หรือออกเสียงผิดบ่อยๆ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าเสียงไหนถูก เช็คจาก dictionary ที่ไว้ใจได้นะคะ จะดิกอันไหนก็ตามขอเป็นอังกฤษอังกฤษหรือว่า English English นะคะ อย่าพยายามเช็คจากดิกภาษาไทย เพราะหลายดิกอังกฤษไทยไม่มีการออกเสียงให้ฟัง ดังนั้นเนี่ยเช็คกับดิกของสถาบันที่ไว้วางใจได้ โอเคนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ อย่าลืมพูดเยอะๆ ออกเสียงเยอะๆ นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ